ดาสาทำอะไรอ่ะ มันคืออะไรคะพูดภาษาไทยหน่อยค่ะ
อร่อย
เดี๋ยวเอาออกมาก่อน มันคืออะไรคะ
สับปะรด
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอีกทีอีกทีอีกที สับปะรดใช่ไหมอร่อยไหมคะ อร่อยจนมายืนเกาะจานนะคะ แม่ว่าแม่จะทำข้าวผัดสับปะรด อย่าทำแบบนั้น แม่ว่าแม่จะทำข้าวผัดสับปะรดนี่จะได้กินไหมเนี่ย เพราะดาเลสากินสับปะรดหมดไปเกือบครึ่งลูกแล้วอะ อร่อยไหมคะ อร่อยเหมือนเมืองไทยไหมเอางี้ดีกว่า เพราะว่าอะไรแม่เลือกสับปะรดเป็น เพราะคุณยายทำแกงสับปะรด แม่จะต้องปอกสับปะรดครั้งละเป็นยี่สิบลูกเหมือนนาดาเราถึงรู้ว่า <laughs> สับปะรดหน้าตาแบบไหนมันจะกินได้ถูกไหมคะ
เขาอิ่มแล้ว
เอาอิ่มแล้วเหรอคะหนูอิ่มแล้วค่ะพูดดีๆค่ะ
หนูอิ่มแล้ว โอเค เขาอยากดู Crime Babies
พูดดีๆก่อนค่ะหนูอิ่มแล้วค่ะ
หนูอิ่มแล้วค่ะ เขาจะดู Crime Baby
อ๋อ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 สกปรกแล้วนะสกปรกแล้วนะ อุ้ยเช็ดกางเกงด้วย อุ้ย